สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นมะนาวอยู่บ้านหลังคาสีเขียวนะคะ ต้นมะนาวต้นสามต้นนี้ดกมากเลยนะคะ ดูสิท่านผู้ชม แบบดกมากเลยนะ เราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะใส่แต่ขี้วัว ขี้หมูนะคะ แล้วก็เศษใบไม้นะคะ ดูสิท่านผู้ชม มันใหญ่ มันดกมากเลย อืม ดูสิท่านผู้ชม มันเยอะมากเลย ดูสิท่านผู้ชม ดูสิ เราจะเก็บไป เดี๋ยวนะ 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 หาทางเข้าก่อนนะคะ ท่านผู้ชม มาทางนี้เลย โอ้โห มันดกมากเลยท่านผู้ชม แล้วมันก็ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม ฟ้าก็ร้องอีก โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิ ต้นมะนาวดกมากเลยท่านผู้ชม โอ้ย ดกมากเลย เด็ดไปตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย ยังเยอะเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม ดูสิท่านผู้ชม เต็มต้นเลยนะคะท่านผู้ชม เต็มต้นเลยท่านผู้ชมดูสิ